สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับนายหยองนะครับผมไป เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาขับ Grab EP ที่ 4 นะครับผมว่าไม่รู้วันนี้จะ ได้อะไรบ้างนะครับผมแต่วันนี้ก็จะวิ่ง Shopee คู่กับ Grab นั่นเองนะครับผม ก็จากอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเที่ยวมาเนาะไปเที่ยวระยอง อันนี้ก็เลย เปลี่ยนบ้างนะครับผมก็เลยวันหยุดไม่รู้ไปไหนนะครับก็เลยออกมาขับรถเล่นนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรอรับออเดอร์ดีกว่าครับผมว่าเราจะได้กี่บาทนะครับแล้วได้กี่งานครับวันนี้ ตอนนี้เราก็ได้1ออเดอร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับ ออเดอร์กาแฟพันธุ์ไทยนะครับผม ไป
ตอนนี้ก็ถึงแล้วกาแฟพันธุ์ไทย รับออเดอร์กันครับ
Shopee 153 153นะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอออเดอร์สักครู่ครับผม สองแก้วนะครับ แอปเปิล ตอนนี้เราก็ไม่ได้รับออเดอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ Shopee กัน
ฮัลโหลค่ะ
ครับนี่บ้านลูกค้าอยู่ข้างในใช่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในสุดเลยซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ใช่
ที่
128/3ค่ะ
128/3ใช่บ้านที่มีสองหลังติดกันไหมครับ
บ้านที่มีสองหลังติดกัน พี่อยู่ผิดซอยหรือเปล่า
อ้าวผิดซอยเหรอครับ
ใช่ หนูอยู่ Mountain View อะค่ะ
Mountain View
พี่เข้าไปซอยไหน
ซอยทางดินนะครับ
ซอยทางดิน
อันนี้น่าจะเป็นซอยบ้านเขาอะ
อ๋อ พี่น่าจะเข้าซอยก่อนถึงบ้านหนูอะ
อ๋อ
พี่ ให้มาอีกซอยหนึ่งอะค่ะ
ถัดไปอีกซอยนึงค่ะ
อ๋อ ใช่หนูเห็นรถพี่และ พี่เห็นบ้านหนูไหม พี่มองมาฝั่งเนี้ยพี่จะเห็น <laughs> น่าจะใช่ไหมอะ
อ่ะ อ๋อหมู่บ้านเหรอครับ
ใช่ใช่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
อ๋อบ้านจัดสรรสีขาวส้มๆนะครับ
เดี๋ยวมันจะมี ใช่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 มันจะมีซอยถัดมาอีกซอยหนึ่งอะค่ะปากทางเข้ามันจะเป็นบ้านสร้างใหม่อะพี่เข้าซอยข้างบ้านนั้นได้เลยแล้วบ้านหนูก็จะอยู่สุดซอยเลย
อ๋อโอเคครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
หาเจอจนได้ซอยบ้านลูกค้า มาครับ มาส่งกัน
ด้วยดีหนึ่งออเดอร์ โอ้ย กระเด็นนิดนึงไม่เป็นไร โอเคขอบคุณครับผม ครับเมื่อกี้ก็เข้าผิดซอย <laughs> โอ้ แต่ดีเนี่ยก็เป็นบ้านจัดสรรตะกี้ครับบ้านสวยๆ เข้าผิดซอยครับไปบ้านใครก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับออเดอร์แรกครับจบไปด้วยดีนะครับได้44 บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปออเดอร์ต่อไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราได้ออเดอร์ที่2แล้วนะครับ ออเดอร์ที่2เป็นเจ็ตน่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับผม เดี๋ยวเราไป รับออเดอร์2กันดีกว่าครับ Let's go งานโดดมาไกลมากเลย เมียว Shopee ครับ Shopee 68 โหงานโดดมาไกลมากเลย งานโดดไกลมากเลย ผมไปส่งนู่นนะผมไปทางหนองหงส์อ่ะแล้วผมกำลังขี่กลับมาจะเข้าหนองแกเด้งไปนู่น <laughs> ใช่ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอารับออเดอร์จากร้านกันดีกว่า Shopee อันนี้นะกล่องเดียวโอเคครับ ไป เราไปส่งออเดอร์กันครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เลยบ้าน <laughs> ครับผม สักครู่นะครับขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นะครับขอบคุณครับผม ครับ ออเดอร์ที่3ก็เข้าเลยนะครับหลังจากเราจบปิดงานที่2นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ที่3เป็นออเดอร์ Grab นะครับผม ไปกันดีกว่า Let's go ถนนก็กำลังสร้างด้วยนะครับ ร้านนี้ผมเคยมารับนะครับร้านนี้ก็จะเป็นซุ้มอยู่ข้างทางผมเคยหลงรอบนึงมาไม่เจอนะครับผม นั่นไงวัวสีชมพู ออเดอร์ Grab ครับ เลข621ครับผม ใช่ครับ บินเดียวครับผม มาได้แล้วล่ะ <laughs> ครับผม ตอนนี้เราก็ได้รับออเดอร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่3ไปดีกว่า Let's go ตอนนี้นะครับก็กำลังขี่รถไปนะครับตรงนี้ก็เข้ามาจะเป็นแบบโถป่าอ้อยนะฮะถ้าก็เป็นกลางคืนน่าจะวังเวงน่าดูนะครับผม สุดยอด อันนี้ก็เลยหอบ้านลูกค้านะครับ38/41 และโต๊ะสนุก มาอยู่นี่3841อ๋อเจอแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ครับอาหารมาส่งแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวออกไปรับค่ะ
ครับ อ๋อ ทั้งหมด183 บาท
นี่ค่ะ มีทอนไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ183เอาไปติดสองคนแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณครับผม
อืม
จบไปแล้วออเดอร์ที่3ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับออเดอร์ที่3นะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้ จะส่งออเดอร์ไกลนะ ผมรู้สึกว่ามันไกลนะเนี่ย Shopee 2งานแล้วก็ Grab 1งาน28 บาทรู้สึกว่ามันไกล โอ้ก็เกือบ10 โล 7-8 โลได้นะ ผมว่าไกลอยู่นะครับเนี่ย ไปเราไปกันต่อครับ ก็ แค่ไหนก็แค่นั้นนะ ตอนนี้ก็ได้รับออเดอร์ที่4แล้วนะครับผมก็จะเป็นยอด28 บาท9มินิมาร์ท ไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันดีกว่าครับผม เฮ้ย แดดร้อนมากๆโคตรร้อนเลยครับวันนี้ เดี๋ยวแดดหุบเดี๋ยวแดดโป่งโอ้ตามอารมณ์แดดไม่ทันนะ ครับผม ออเดอร์647ครับผม ใช่ครับ โอเคครับ ได้แล้ว สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมได้ออเดอร์ที่ 5มั้ง ตอนนี้ได้ออเดอร์แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปรับ ของกันดีกว่า ครับอ๋อ อันนี้ใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับ อ้าย 999/57 อ้าวบัตร ไปขับขี่ก็ได้
ครับ
ครับผม
มันฝนจะตกเลยว่ะ
โอ้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
ใช่ไหมพี่
ใช่
ถูกเปล่านะบ้านลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย
9/57
สรุปอยู่หน้าหมู่บ้าน เข้ามาผิดทาง
ร้านนวดตรงไหนอะ
อ่ะอันนี้อะพี่
อ๋อตรงนี้เหรอ
อยู่ใช่ครับ เบอร์3มันมีหลายร้านเลยนะพี่ต้องไล่ๆดูเอา
อ๋อครับ อยู่ฝั่ง ขวามือ อ๋อ <laughs> นึกว่าอยู่หมู่บ้านครับ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปครับ ไปรับออเดอร์กัน ไปเดี๋ยวผมจะถ่ายรวบๆนะครับ เพราะว่าแบตกล้องเหลือน้อยละ ไปกันเถอะ Shopee 130ครับ อ๋อโอเคครับ ตรงไหนนะ สักครู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับผม หลังจากส่งออเดอร์ Shopee เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็มี Grab เข้ามาอีกงานนึงนะครับ อันนี้ได้ 37 บาทบวก Incentive อีก 5 บาทนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับส้มตำดีกว่า ออเดอร์ Grab 513ครับ
เลขอะไรนะ
513
513 ปีกไก่ที่เนาะ
ครับ หลังนี้ใช่ไหม ครับผม8โอเค อ้าวโอเคครับ ได้อีกออเดอร์แล้วนะครับผมตอนนี้เป็นพิซซ่าคอมพานีนะครับเดี๋ยวเราไปรับพิซซ่ากัน Grab 572ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มานะครับพิซซ่าไปเดี๋ยวเราไปส่งกันครับ พิซซ่าใช่ไหมครับ โอเค
ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ
สักครู่นะครับ388โอเค388โอ้38
ไม่หรือไม่ต้องทอนก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับเมื่อกี้ก็นะครับตังทอน12 บาทแต่ว่าน้องเขาไม่ต้องทอน ก็ผมก็ไม่มีตังทอนเหรียญทอนหมดเลยครับวันนี้ แล้วก็จะโอนทอนให้น้องเขาเลยไม่ต้องทอนโอเคครับผมก็ขอบคุณน้องเขามากเลยครับ ไปเดี๋ยวรอออเดอร์อื่นต่อนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมคงต้องหยุดก่อนนะครับ ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ยกำลังจะวิ่งมันๆเลยได้ยังไม่ถึง300เลย ไปครับผม ต้องกลับพักบ้านแล้วก่อนแล้วฝนตกแล้วครับ Let's go เปียกเลยนะครับดู ฝนตกนะครับผมก็วิ่งได้ไม่เท่าไรเองฝนก็ตกละดูนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับผม ดูครับ นิ่งกิ๊บ ไป เราต้องได้เยอะกว่านี้ไปครับผม นะครับหลังฝนตกก็มีออเดอร์เข้ามาอีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นของ Shopee เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันดีกว่า
เนี่ยค่ะสามรายการข้าวขนมปัง
โอ เคครับผม อันนี้ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้านะครับ เวทาโค โอเคถึงแล้ว Shopee ครับผม <laughs> ทั้งหมด105 บาท
105 บาท
ครับผม
อืม
ถ่ายรูป
อ่ะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนึงนะครับ โอเคขอบคุณครับผม
อ่าครับ
<laughs> ครับตอนนี้ก็ตั้งไปรับออเดอร์สุดท้ายคือ Shopee นะครับเมื่อตอนฝนหยุดนะครับเป็นออเดอร์หนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ขอพักก่อนดีกว่าเพราะว่าผมทำงานประจำด้วยนะครับทำงานกลางคืนนะครับผมก็เพิ่งออกกะมาด้วยนะครับแล้วก็มาออกกะมาก็7 โมงแล้วก็มาเก็บห้องเก็บข้าวของกว่าจะกินข้าวกว่าจะอาบน้ำอะไรนะครับผม แล้วก็ออกมาวิ่งตอน10 โมงเช้านะครับผม10 โมงเช้าวิ่งจนถึงนะครับ บ่าย 2:40นะครับผมก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเพราะว่า Shopee ก็ได้ประมาณ121นะครับผมแล้วก็ Grab ได้180รวม ทิปมือนะครับที่ลูกค้าไม่ต้องทอนอะไรเงี้ย12 บาทครับผมก็รวมเป็นทั้งหมด313 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าจะวิ่งทั้งวันเหมือนคนอื่นก็ได้แต่ว่าเรามีงานประจำด้วยนะผมไม่ได้วิ่งประจำนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปต่อไปนะครับว่าคลิปนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนแล้วก็ต้องนอนพักผ่อนตอนเช้าผมก็ต้องไปทำงาน อีกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ครับผมบ๊ายบาย